สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้กะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในการทำบุญถวายผ้าไตรสังฆทานเนาะค่ะขอให้พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะวันที่หนึ่งมีนากะขอให้มากด้วยโชคลาภเด้อพี่น้องอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะสาธุ สาธุ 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 มื้อนี้กะเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะพี่น้องกะอยู่สำนักสงฆ์เขาชมพู่เนาะค่ะพี่น้องแนวทางรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งมีนาที่จะถึงนี้กะยึดเลขอ่าท่านปู่นคราชเนาะค่ะปู่องค์ดำนคราชแห่งยอดเขาชมพู่แม่ย่าเกศศิรินทาแม่ย่าเกศศิรินธรปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือปู่เมืองลับแลย่าเมืองลับแลแม่นางตะเคียนเนาะค่ะพี่น้อง อ่างวดนี้ก็จะพิเศษแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเราจะขึ้นเขาเนาะค่ะพี่น้องขึ้นเขาข้างบนก็จะมีวัดเก่าเนาะค่ะอายุก็จะประมาณอ่าเป็นร้อยๆปีก็จะมีพระปางนาคปกโน่นนั่นนี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาเนาะค่ะอยู่ข้างบนอ่ายอดเขาเนาะค่ะ ที่สำคัญเนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นถ้ำของท่านปู่นคราชเนาะค่ะพี่น้อง อันที่เว้ามานี่บ่เคยขึ้นไปครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เจี๊ยบจะขึ้นไปอ่ายอดเขาชมพูเนาะค่ะที่เว้ามากะได้ถามไทยเนาะค่ะคนที่เพิ่นเคยขึ้นไปเนาะค่ะก็จะเป็นท่านมัคทายกเนาะค่ะเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะพี่น้องข้างบนก็จะมีพระปางนาคปกเยอะแยะมากมายเคยฝันเห็นแล้วล่ะพี่น้องอันนี้ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะเพราะว่าโชคลาภงวดนี้ก็ มั่นใจว่าน่าจะแตกสามตัวตรงเนาะค่ะสำหรับแนวทาง รัฐบาลเลขธูปเนาะค่ะผู้ใดที่ร่วมทำบุญถวายผ้าไตร เก่าชุดอ่าเก่าทันมาเนาะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะส่งตัวเลขไปให้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามกะสิปล่อยมือเลขออกช่วงอ่า มือเลขออกช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนาะค่ะเสียงกะบ่ค่อยมีเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ไอพี่น้อง ร่างกายกะ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะแต่สิขึ้นไปซื่อๆระยะเวลาอ่าการขึ้นไปเนาะค่ะก็จะประมาณสามชั่วโมงเนาะค่ะข้ามเขาอยู่ประมาณสองลูกเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นล่ะ ผู้เพิ่นเคยขึ้นไปเนาะเพิ่นเว้าให้ฟังเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะถ่ายเป็นอ่าคลิปวิดีโออ่าให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งบารมีท่านปู่นาคราชเนาะค่ะแต่ถ้าขึ้นไปพ้องูกะให้คิดว่าเป็นองค์ท่านปู่เนาะค่ะเพราะว่าในความฝันในนิมิตผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะอย่างที่เจี๊ยบเคยถามไปเนาะค่ะว่า สำนักสงฆ์เขาชมพูยอดเขาชมพูบารมีปู่นาคราชบารมีปู่เจ้าสมิงพรายบารมีปู่ฤาษีนาเสือเพิ่นให้แนวทางโชคลาภจังหวัดติดเนาะค่ะอันนี้คือคลิปเฉลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่อ่าบ่ต้องอ่า ตอบคำถามมาเนาะค่ะพี่น้องก็คือสิบสี่งวดเนาะค่ะนับเอาอีหลี บางคนก็ว่ายี่สิบสองงวดยี่สิบสี่งวดอันที่นับเอาอีหลีก็คือสิบสี่งวดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทาง รัฐบาลที่เพิ่นให้โชคลาภมาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ทำบุญแน่เนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าถือเลขแล้วเงียบอยู่เนาะค่ะ บุญต่อบุญค่ะ สโลแกนอ่า ช่องของเฮาก็คืออยากรวยให้ทำงาน อยากถือเลขก็ให้ทำบุญค่ะพี่น้อง อยากถือเลขต้องทำบุญเนาะค่ะ บางคนบางท่านบอกมาว่าถ้าผู้ใดที่ปฏิบัติอีหลีเขาบ่ซื้อเลขเนาะค่ะ อยากบอกว่าเจี๊ยบบ่แม่นนักบวชนักโทษหรืออิหยังเนาะค่ะพี่น้อง นักโทษอีหยังเด้อ ข้อยเป็นคนปกติค่ะพี่น้อง อืม เป็นคนปกติเนาะค่ะ ปกติที่บ่ปกตินั่นล่ะ ทางหลังปากทางทะลุขึ้นไปถ้ำนาคาเนาะค่ะ ตรงนี้ศาลาข้างล่าง ผู้ใดนอนก็ให้ระวังงูแน่เนาะค่ะ เพราะว่างูก็ค่อนข้างที่จะแบบ หลายแน่เนาะค่ะ ช่วงนี้ ดมยาก่อนพี่น้องเว้าหลายก็ เมื่อยหอบเพราะว่าเนื่องด้วยเฮาบ่สบายเนาะค่ะ ปอดก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้น ถ้าบ่มีหยังคลาดเคลื่อนเนาะค่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์นี้เนาะค่ะ ในการ ขึ้นยอดเขาเพื่อที่จะไปขอเลขเว้าง่ายๆภาษาบ้านเฮาก็ขึ้นไปขอเลขนั่นล่ะพี่น้อง ขอเลขขอโชคขอลาภ อืม วันเสาร์เฮาก็จะไหว้บวงสรวงพวงมาลัยหมากพลู เพื่อที่จะอ่า เปิดโชคเปิดลาภแล้วก็ทำบุญเนาะค่ะ ให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ผู้เพิ่นคอยรักสมรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็ปกติอยู่แล้วค่ะ ก่อนที่เจี๊ยบจะ ขอโชคขอลาภเจี๊ยบก็ทำบุญอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ตะเวนทำบุญเนาะค่ะพี่น้องไปถวายผ้าไตรมามื้อละสามวัดสามวัดเนาะค่ะ เหลืออีกสามวัดเนาะค่ะ มื้ออื่นก็น่าจะครบเก้าวัดเนาะค่ะพี่น้องเก้าวัดเก้าชุดเนาะค่ะพี่น้องทำบุญค่ะทำบุญอย่างเดียวค่ะ จังสิถือเลขรอบที่แล้วท่านปู่ก็ให้ อ่าเลขธูปเนาะค่ะ ก็จะเป็นสามหกเจ็ดแล้วก็ เจ็ดสามเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้องร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ ผู้ใดทำบุญกับผู้นั้นล่ะได้ ทำบุญค่ะทำบุญบ่แม่นว่าถ้าถือเลขก่อนยังจะทำบุญถ้าถ้าถือเลขก่อนจะทำบุญล่ะยามใดล่ะมันสิถือเลขบ่ถามเนี่ยแม่นบ่ล่ะบุญหนุนดวงค่ะ บุญหนุนดวง บุญหนุนโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปอ่า ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะ กับยานาคเนาะค่ะ อยู่วัดเขาชะโงกเนาะค่ะพี่น้อง จังหวัดนครนายกวัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะพี่น้องหลักๆเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้หลักๆก็ให้เอาเลขอ่า ปู่องค์ดำ ข้างบนเนาะค่ะ เป็นหลักเนาะค่ะเพราะว่างวดที่แล้วท่านปู่ก็ให้สามตัวตรงงวดนี้ก็คิดว่าน่าจะมาสามตัวตรง แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็จะมากนี่เนาะค่ะ อืม สายวิ่งสายรูดเนาะค่ะพี่น้องสายวิ่งสายรูดเนาะค่ะ ไปวิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องบอกได้แค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวมาเจอเจอกันอีกที่เนาะค่ะ ในสรุปผลหวยเนาะค่ะ สรุปผลหวยจะสรุปให้เนาะค่ะ อ่า มือหวยออกเลยเนาะค่ะ พี่น้องหวยก็น่าจะออกเป็นอ่า มือใดล่ะ วันเสาร์เนาะค่ะงวดนี้ก็น่าจะเป็นวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องหวยวันเสาร์เนาะค่ะ สายวิ่งสายรูด ประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะ ตอนนี้ทางวัดกะไฟไหม้เนาะค่ะ ผู้ใดมากะถือกล้วยมาคนละหวีแหน่เด้อพี่น้องมาให้ลิงอยู่ข้างล่าง ลิงกระรอกกระแตอยู่ข้างล่างเพราะว่าเขาก็หนีไฟหนีตายมาเนาะค่ะทำบุญทำทานเนาะค่ะพี่น้องการทำบุญทำทานบ่จำเป็นต้องอ่าใส่บาตรอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเฮามีจิตเมตตาให้อ่าเพื่อนมนุษย์เนาะค่ะชีวิตทุกชีวิตเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสัตว์หรืออิหยังก็ตามแต่มีค่าส่ำกันเบิดเฮากับสัตว์ชนิดหนึ่งคือกันนั่นล่ะพี่น้องเพียงแค่มาบอกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐจะประเสริฐบ่ประเสริฐเนาะค่ะมันบ่ได้อยู่กับรูปลักษณ์สังขารเนาะค่ะพี่น้องอืมบ่ได้อยู่กับรูปลักษณ์สังขารมันอยู่นี่ใจของเฮานี่ใจล้วนๆพี่น้องลืมละเห็นบ่ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะกับพี่น้องที่ร่วมมาปัจจัยหรือว่าอ่าโอนเงินมาเนาะค่ะในการทำบุญถวายพระไตรแล้วก็ทำบุญอ่าซื้อผลไม้หมากพลูพวงมาลัยบวงสรวงเนาะค่ะแค่ไหว้ซื่อๆก็หลายพันอยู่เนาะค่ะพี่น้องถวายบวงสรวงนี่คือเติบหนึ่งเฮ็ดด้วยใจค่ะเฮ็ดด้วยใจที่ศรัทธาเนาะค่ะกว่าจะมีโชคมีลาภกะเดินทางไปหลายจังหวัดกว่าจะมีโชคมีลาภกะทำบุญคือแบบทำบุญอีหลีเด้พี่น้องผู้ใดเข้าถือเลขนี่ถือคู่งวดคู่งวดนี่คือทำบุญอีหลีอืมมันบ่มีผีบ้าผู้ใดถือเลขคู่งวดดอกแต่ก็อาจจะมีแต่ก็น้อยค่ะเปอร์เซ็นต์มีมันก็น้อยแต่คนที่จะถือเลขอีหลีคือเขาทำบุญอีหลีพี่น้องบุญหนุนนำบุญหนุนดวงค่ะเดี๋ยวจะพาไปย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆวัดเนาะค่ะร่ำรวยเด้อปีหกแปดผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้วิทย์นี้วิสินงวดที่จะถึงแตกสามโตตรงเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามขอบคุณค่ะ